หนูเป็นแฟนพ่อค้าเป็นแฟนพ่อค้า
ผมเป็นเมียน้อยพ่อค้า
พี่เพียวทำหน้าที่ดูเป็นคนดีที่สุดให้พวกเราทุกคนเชื่อแค่หนึ่งวิหนึ่งสองสาม
คนร้าย
ก่อนดูคลิป อย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้กด subscribe เฮ้กด subscribe เฮ้ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much นี่คือเกม Werewolf พร้อมแล้ว เริ่ม
มาทุกคนต้องเลือกตำแหน่งไหนก็ได้ เดี๋ยวเลือกอันสุดท้าย
เอาอันนี้ก็ได้
โอ้ สวัสดีครับทุกคน
โอเคครับทุกคนดูบทบาทแล้วนะครับ
ครับ
ครับหมาป่าลืมตาครับ
หมาป่าในตอนกลางคืนสามารถกำจัดผู้เล่นได้หนึ่งคนและถ้าหากหมาป่าอยู่รอดจนถึงคนสุดท้ายหมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะ
เซียลืมตาครับ
เซียสามารถเช็คผู้เล่นในตอนกลางคืนได้หนึ่งคนว่าใครเป็นคนดีหรือว่าไม่ดี
บอดี้การ์ดลืมตาครับ
บอดี้การ์ดในตอนกลางคืนสามารถปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคนแต่ห้ามซ้ำกับคืนที่แล้ว
จอมเวทลืมตาครับ
จอมเวทในตอนกลางคืนสามารถสาปผู้เล่นได้หนึ่งคนให้ในตอนเช้าเป็นใบ้และห้ามสาปผู้เล่นซ้ำในคืนถัดไป
ผู้ต้องสาปลืมตาครับ
ผู้ต้องสาปในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่จะเป็นพวกชาวบ้านแต่ถ้าหากถูกหมาป่าฆ่าในตอนกลางคืนจะกลายร่างเป็นหมาป่าและทำให้หมาป่ามีถึงสองตัวนั่นเอง
นายพรานลืมตาครับ
นายพรานถ้าเขาถูกโหวตหรือถูกหมาป่าฆ่าในตอนกลางคืนตอนเช้าเขาสามารถเลือกฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคนชาวบ้านในตอนเช้าจะต้องเป็นเสียงเพื่อโหวตกำจัดหมาป่า
เป็นเช้าที่แจ่มใส
พี่ชาร์ปเป็นคนดี
เอารู้ได้ไง
เออรู้ได้ยังไง
เออรู้ได้ไง
แค่แค่บอกไว้เฉยแค่บอกไว้เฉย
อ่ะแนะนำตัวเลยครับ
แนะนำตัวเลยค่ะวนไป
ผมคือตัวเล็กๆในหมู่บ้านที่ใหญ่โตครับผมเป็นบุคคลเล็กครับเล็กสุดความรู้น้อยสุดครับ
ตัวเล็กกับหอนด้วยหรือเปล่า
ตัวเล็กแล้วมีหางหรือเปล่าและมีเขี้ยวไหม
วิ่งวิ่งอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่มีหางไม่มีเขี้ยวครับ
กินคนในหมู่บ้าน
เล็กอย่างเดียวครับ
เล็กสุดเลย
เล็กสุดเลยครับ
โง่
วิ่งวิ่ง
รวมถึงโง่ด้วยครับ
แล้วเพียว
ของเพียวเป็นพ่อค้า
อ้าวขโมยบทกูอะ
ไม่อยากให้เป็นพ่อค้าแล้วไงให้ไปเป็นอย่างอื่นบ้าง
ขาขายอะไรคะ
ขายเนื้อหมาป่า
แสดงว่าเป็นคนล่า
แสดงว่าก็ต้องสนิทกับนายพรานสิเพราะนายพรานล่าให้เอามาขายพ่อค้า
แต่พี่ชาร์ปเป็นคนดี
รู้ได้ไงอ่ะไงจ๊ะพี่ดูตอนไหนเนี่ย
ผมเป็นชาวนาปลูกต้นไม้
เอาชาวนาไปปลูกต้นไม้ชาวนาก็ปลูกข้าวสิ
แล้วเรียกว่าคนที่ปลูกต้นไม้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ชาวสวน
อ่าชาวสวน
โกหกแล้วดิโกหกแล้วโกหกแต่แรกแล้ว
ผมชาวสวนปลูกต้นไม้ฝรั่ง
หนู หนูเป็นแฟนพ่อค้าเป็นแฟนพ่อค้า
เพียวเป็นพ่อค้า
ก็เฮาแค่คนคุยเฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน
ตาถึงตา ถึง
ตาถึง
พ่อค้ามีเงินมากกว่าชาวสวนเป็นผู้หญิงที่รักเงิน
เลี้ยงดูได้ที่ขายของเงินเข้า
ไม่ต้องพูด
ปลูกฝรั่งกว่าจะได้ผล
มีลูกด้วยมีลูกด้วยสองคน
น้ำตาขาเบา เขาไม่รักเราแล้ว
โอ้โห
ว้าวว้าว
ต้องพูดตอนต้องพูดตอนเช้าแนะนำตัว
ผมเป็นชาวบ้านอยู่ในตลาดเดินซื้อของครับ
คุณจะมาซ้ำกับผมเหรอ
อะไรคุณเป็นอะไรคุณคุณเป็นตัวเล็กๆผมตัวใหญ่
ผมเป็นเมียน้อยพ่อค้า
นอกใจดิ
ชอบแบบมีเนื้อมีนวมใช่ไหม
อะไรนะมีเนื้อมีนวม
มีเนื้อมีนวมจะไปต่อยมวยไงวะ
มีนวล
จูนเป็นชาวบ้านที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ไม่โง่
แล้วจูนก็จะมาสอนสอนชาวบ้านที่ฉลาด
ใช่ ใช่แล้วก็พอสอนเสร็จก็ไปเป็นเมียน้อยบ้านสาม
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้
นี่มันความฝันของเสีย
อย่าอย่าอย่า กำลังกำลังจะพูดว่า
เสียชาติมีความฝันแบบมีแฟนสี่คน
เข้าสู่ช่วงกลางคืนครับ ทุกคนหลับตาครับ
เอาละ
หมาป่าลืมตาครับ เลือกฆ่าได้หนึ่งคนครับ บอดี้การ์ดลืมตาครับเลือกปกป้องหนึ่งคนครับ
ทำงานดีๆบริการ เพิ่มเงินเดือนให้
เซียลืมตาครับเลือกดูบทบาทหนึ่งคนครับ จอมเวทลืมตาครับเลือกไปได้หนึ่งคนครับ ทุกคนลืมตาครับ
เช้าอันสดใสเวลาตีห้าครึ่ง
คนที่โดนใบ้คือพี่เพียวครับ
พูดไม่ได้เลยจ้า
แสดงว่าพี่เนท
เฮ้ยมีคนตายด้วย
คนตายคือพี่บอลครับ
บริการปกป้องไม่ถูก
ไม่ไอคนที่คิดจะฆ่าผมมีไม่กี่คนหรอก
เสียทำงานหน่อย
เซียโดนใบหรือเปล่า นั่นเซียหรือเปล่า
เออเสียเสียมีเมียน้อยสามคน
อันนั้นเป็นเสียงเลย
เออเป็นเสีย
เสียเพียว
เมื่อคืนเอ็มทำอะไรครับ
เมื่อคืนน่ะผมแอบย่อง
ย่องใบบอล
ไม่ผมไม่แอบย่องไปหาบอลผมแอบย่องไปหาเพียวเออผมไปแอบแซบแกผม
คือแบบยากนะ
เมื่อคืนผมอยู่บ้านเพียว จริง
เธอกล้าดียังไงยุ่งกับสามีของฉัน
ๆเราเธอ
แต่ผมว่าเอ็ม
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
ดูเนี่ยมันแตกกันนะ
แล้วเพียวคนดีไหม
พูดไม่ได้
เป็นคนดี
พยัก
เป็นเพื่อนก็ผมไปบ้านเขาไงเมื่อคืนไม่ได้เกมด้วยกัน
แล้วไม่แล้วไม่ใช่อะไรคือจอมแม่เนี่ยใบถูกตัวได้นะจอมแม่เขาเป็นคนดีเขาไปใบสมมติถ้าเพียวเป็นเสียเขาไปใบเสียอย่างนี้เหรอ
เออ ก็ไม่รู้พี่เพียวทำหน้าที่ดูเป็นคนดีที่สุดให้พวกเราทุกคนเชื่อแค่หนึ่งวิอ่ะหนึ่งวิหนึ่งสองสาม
คนร้าย
เข้าสู่ช่วงโหวตครับ หนึ่งสองสาม
ก็ยังคิดว่า
เฮ้ย
มีสองคนเอ็ม
เข้าสู่ช่วงกลางคืนครับทุกคนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับเลือกฆ่าได้หนึ่งคนครับ บริการดลืมตาครับเลือกปกป้องได้หนึ่งคนครับ เซียลืมตาครับ เลือกหนึ่งคนครับ จอมเวทลืมตาครับเลือกไปได้หนึ่งคนครับ
สาวชดใช้
เฮ้ย
เช้าสดใส
สาวสดใสอะไรอ่ะอยู่ประเทศไทยมันเป็นสิบปีพูดไม่ชัดอีกเฮ้ยสาวสดใส
คนที่โดนใบ้คือพี่เนทครับ และคืนนี้ไม่มีคนตาย
เฮ้ย หรือบริการมันทำงานถูกต้อง เออหรือบริการมันทำงานถูกต้อง
เขาต้องรู้อะไรบางอย่าง
ว่าบอดี้การ์ดอยู่ฝั่งเนี่ยรู้สึกว่าพี่ชาร์ปน่าจะเป็นบอดี้การ์ด
อย่าไปเสียงดังเดี๋ยวเขาฆ่าพี่
เมื่อคืนจูนไปไหน
เออจูนไปไหนเมื่อคืน
จูนเงียบมากเลย
เมื่อคืนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรนอนหลับสบาย
ไม่ใช่ออกไปหาเหยื่อเหรอ
ไม่มีอยู่บ้าน
แบบไปหาพวกเงี้ย
ตอนแรกจะไปบ้านพี่เพียวแต่ว่าไม่เอาดีกว่านอนอยู่บ้าน
ได้
ไปหาพวกแล้วเปล่า
ไม่หรอกไม่หรอก
ทำไมเขาดูช่วยกัน
คือบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
บ้านใกล้กันบ้านใกล้กันได้ยินเสียงจูนได้ยินเสียงจูนดูซีรีส์อยู่เมื่อคืน
กว่าจะไปหาพี่เพียวก็ปรึกษากับพี่เอ็มไงว่าไปเปล่า
เมื่อคืนพี่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ทำอะไรอยู่บ้าน
นอนดู Netflix
ไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรกับหมู่บ้านเราเลย
ก็บอกแล้วว่าไม่รู้เรื่องอะไร
ทำให้หมู่บ้านเราเจริญขึ้นคน
พี่อยากจะมีข้อมูลมากๆเลยแต่พี่ยังไม่รู้เรื่องอะไร
อ่ะเอเอวา
เอวาเอวาไปไหนมา
เมื่อวานก็อยู่บ้านเหมือนกันค่ะนอนดู Netflix อยู่
เออเหมือนเป็นเป๊ะเลยเนาะลอกคำตอบใช่ไหม
ไม่ใช่แบบออกไปลาดตระเวน
อะไร
หาอะไรมากินเหรอ
ไม่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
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 อิ่มไปแล้วหนึ่งศพยังไม่ย่อย
ยังไม่ย่อย
เอาเน็ตเอาเน็ตไม่พูดเลย
เอาเน็ตพูดไม่ได้
ภาษามือภาษามือ
ไว้โดนใบนี่นะ
อธิบายให้ฟังออกให้คนดูฟังออกด้วย
หมา
เอาเจอหมาป่า
จะให้เจอ
อ่าดัน
สู้กับหมาป่าอย่าให้เจอนะไม่จริงแน่ แล้วพี่เพียวล่ะคะเมื่อคืนพี่เพียวไปไหน
เออเมื่อคืนไปไหนมา
พี่เพียวได้ไปในป่าหรือเปล่าแล้วไปเห่าหอนอะไร
เมื่อคืนไปเยี่ยมคนตายมาเออ
ไปเยี่ยม
ทำไมอ่ะศพมันกินไม่อิ่มเหรอ
ไม่ศพมันแหว่งหรือว่าหมาป่ามันเป็นใบวะหรอ
บริการดลืมตาครับเลือกปกป้องได้หนึ่งคนครับ หมดเวลาครับเข้าสู่ช่วงโหวตครับหนึ่งสองสามโหวตครับ
โหวตจูนเหมือนกัน เพราะจูนหนูพูดได้ปะเพราะจูนหน้าแบบ
ตอนนี้พี่เอวาสามโหวตครับพี่เอวาขึ้นแท่นครับมีเวลาหนึ่งนาทีแก้ตัวครับ
ไม่ใช่เอวาแน่นอนนะคะเหตุเพราะว่าเอวาเป็นคนดีแน่นอนไม่ได้เป็นหมาป่าที่จะแบบทำร้ายคนอื่นอะไรแบบนี้แน่นอนอันนี้พูดได้เลยให้ถอนโหวตเพราะว่าหนูไม่ใช่หมาป่าจริงๆไม่งั้นเกมมันจะจบเร็วมากแล้วก็จะ คนดีก็อาจจะแพ้ก็ได้
เจอหมาแล้ว
จบชนะเลย
คนดีก็อาจจะแพ้ก็ได้ไม่ใช่จริงๆอันนี้พูดได้เลย
เป็นญาติหมาป่าหรือเปล่า
ทุกคนยืนยันที่จะโหวตพี่เอวาไหมครับ พี่เอวารอดครับ
ดีใจ
บอดี้การ์ดต้องทำงานดีอีกแล้ว
เข้าสู่ช่วงกลางคืนครับทุกคนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับ เลือกฆ่าได้หนึ่งคนครับ บริการลืมตาครับ เลือก save ได้หนึ่งคนครับ เซียลืมตาครับ เลือกหนึ่งคนครับ จอมเวทลืมตาครับเลือกใบได้หนึ่งคนครับ ทุกคนลืมตาครับ
โอ้ย
มีมาจิกด้วยอ่ะ
มีคนตาย
คนที่ถูกใบ้คือพี่จูนครับ คนที่ตายคือพี่เพียวครับ
อ้าว
บอกแล้วพี่เพียวไม่ใช่หมาป่า
โอ้ย
นายพรานครับผมแต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราใช้แรงเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะเหนี่ยวไกเข้าหัวหมาป่าโป้ง
ต้องเลือกให้ถูก
เฮ้ย
ชาวบ้านด้วยทั้งเกมมึงพูดคำนี้เลย ขอข้ออ้างคนละสามคำ
ผมคนดี
หนูคนดีจริง
ๆบริสุทธิ์
เราเพื่อนกัน
เราเพื่อนกันก็ไปมาหาตู่กัน อาจูนจูน
จูนเป็นใบ้เลยพูดได้เหรอ
อ๋อเออ
จูนใช่จูนใช่เป็นหมาป่าเป็นหมาป่า นายพรานจะฆ่าใครครับ
นัดสุดท้าย ยิงพี่ชาบยิงพี่ชาบ
ลากอย
พี่ชาบตายครับ พี่ชาบเป็นหมาป่าครับ
มันส่งซิกอ่ะ ที่จริงไม่น่าส่งซิกนะ
รู้ได้ไง
ก็เป็นเสีย
รู้
ก็ยังเป็นเสีย
เป็นเสีย
เออมันส่งซิกไง
ผมเป็นเซียผมผมเช็คเรียงเรื่องหมดเลย ผมเชื่อว่าเนทคือคนดี แต่ผมไม่มั่นใจเอวา ก็เลยเช็คเอวาเมื่อคืน
เปิดทีละคน
เปิดทีละคนจูนเป็นอะไรครับจูนเป็นเจจูไหม
จูนเป็นผู้ต้องสาป
โอ้ยก็เป็นเพื่อนกับหมาป่านะ
ผมเป็นเซีย เออเซีย แม่หมอ
เอวา
หนูเป็นจอมเวท
เนทเป็นบอดี้การ์ดแต่ไม่ป้องกันเพียวได้ดี ไม่ได้คิดตอนแรกคิดว่าหมาป่าจะไม่น่าฆ่าอีก
จบไปแล้วนะคะทุกคนกับเกม Werewolf ยินดีกับชาวบ้านอย่างพวกเราด้วยเราปกป้องบ้านของเราได้อย่างดีนะคะ หมาป่าหมาป่าโดนกำและ
จะแปลงร่าง
กำกระแทก
เราจะแปลงร่าง
กำกระแทกที่ข้าหนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava My Mate Net Mister Bond Mister M Social One แล้วก็ แซบ บี ดี ด้วยนะคะ แล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคอมเมนต์มาบอกนะว่าอยากดูคลิปอะไรต่อ บ๊ายบาย I love you very much
ช่วง เอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้ง ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง และก็ไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ